เรามาเรื่องวันเกิดอีกหน่อยมาอยากคุยเรื่องวันเกิด
วันเกิดอะไรครับ
อ่ะ
วันเกิด
อ่า
เออวันเกิด
อ๋อวันเกิด
จริงๆวันเกิดมันก็ผ่านมานานแล้วนะครับ
เออ
ไม่นานไม่นาน
ไม่
อ๋อไม่นานเลยเหรอครับ
ไม่นานเนาะ
คือจะต้องเล่นใหญ่เซอร์ไพรส์กันขนาดนั้นเลยเหรอะคะ
เออ
เล่นใหญ่อะไรไปกันสองคน
บนเวทีก่อนเซ
เอาบนเวที
อ๋อบนเวทีก่อน
อ๋อบนเวที
รอบที่หนึ่งคือเล่นใหญ่บนเวที
อ่า
อ๋อ เนียนมาก ก่อนที่จะไปหลังเวทีพี่ in-earช็อตมาก
เออ
ไม่ได้ยินเลยนู่นนั่นนี่ก็อัพเป็นห่วงก็จูนใหม่ไหมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่ก็โอเคอ่ะฟังขอบคุณไปขอบคุณไปสักพักมีพี่ทีมงานมาเรียกเขาออกไปก็นึกว่าเรียกออกไปจูน in-ear สรุป
อืม
กลับมาพร้อมเค้ก
อืม
ไม่เพราะว่าเขาเพิ่งเปลี่ยนวันนั้นเลยครับมาบอกว่าโอเคเดี๋ยว
เซอร์ไพรส์ขึ้นมา
ใช่เซอร์ไพรส์ดีกว่าอะไรเงี้ยก่อนถ่ายรูปอะไรเงี้ยก็เตรียมไว้แล้วก็โอเคเราก็แบบเล่น
อืม
pick up ไปนิดนึงว่าโอเคเรา in-ear มีปัญหานะซึ่งสมมติเราไปเลยเนี่ยอาจจะไม่เนียนได้เราเลยคิดว่าโอเคเราทำ
อืม
Acting
อย่างนี้ ให้ acting เขาสอนมา
อืม
อืม
เขาเก่ง
เอา
ใช่แล้วก็ใช่แล้วก็แบบไปแล้วก็เอาเซอร์ไพรส์ใช่ก็
เราเลย
ทุกอย่างก็เป็นไปตามสถานการณ์ตอนนั้นครับไม่ได้เตรียมอะไรเลยแบบ
ดูสินะวิลเลี่ยมภูมิใจนะที่เซอร์ไพรส์เขาได้อะ
ภูมิใจครับภูมิใจมากภูมิใจมากใช่ภูมิใจเพราะว่าเป็นวันเกิดที่
เออ
Impact เลย
อืม
เอาจริงๆทำตัวไม่ถูก
อ่า
ทำตัวไม่ถูกเพราะคนเยอะด้วยแล้วก็ เราไม่ได้อยากได้ซีน
โอเค
อ่าเข้าใจเข้าใจ
คิดตอนแรกคิดว่าเออเต็มที่ก็คงแบบเขาคงเซอร์ไพรส์เราที่แบบห้องแต่งตัวอะไรอย่าง
หลังเวที
อ่า
เงี้ยแบบอาจสองคนสามคนหรือแบบ
เออ
แค่ในห้องนั้นอะไรเงี้ยโอ้โหถือเค้กมาแบบ happy birthday
อ๋อก็คือต้องทำตามหน้าที่ต่อไปเหรอ
เออ แต่คือในใจคือเก่งละทำทุกคนมองกู
ไม่เราชอบมากทุกคู่คือแบ่งแยกชัดเจนเลย
อ่า
เออแล้วหันไปคือแบบทุกคนคือรวมตัวกันตรงนี้เรียบร้อย
แบบ ไปอยู่เป็นก้อน
มีหน่วยฮอปอยู่หน่วย
แล้ว
ใช่
หนึ่งไงมีหน่วยฮอปอยู่แล้ว
เออ
แล้วก็กองเชียร์ก็คือ
อืม
ใช่ครับโดยเฉพาะเจม
ฟินมากขายชี้ฟ้าเลยนะ
หนุ่มวายสุด
ที่สุด
เออ
นอนลงไปนอนเลยนะ
ๆเออ
อันนี้แสดงว่าเป็นวันเกิดที่มีคนมาร่วมงานเราเยอะมากที่สุดตั้งแต่เกิดมา
ใช่ ก็เป็นวันเกิดที่ดีที่สุดเพราะว่าแบบโอ้โหขึ้นอิมแพคครั้งแรกแล้วก็มีคนมา Happy Birthday เต็มเลยอย่างเงี้ยดีใจดีใจครับอืม
อ่าแล้วตอนที่ไปสองคนอ่ะมันยังไงบ้าง
ตอนที่ไปสองคนจริงๆแล้วก็ไปกินข้าวปกติก็เหมือนแบ่บ
ใช
ก็เหมือนเอาวันเกิดเขาผมก็พาไปกินข้าววันเกิดเขาผมเอ้ยวันเกิดผมเขาก็พาไปกินข้าวเขาผมอะไรวะงง
อ่า โอเคครับ ผมก็พาไปกินใช่ก็สลับกันใช่
อืม
อันนี้ใครเป็นคนเลือกร้านเลือก moment
ไอ้ถ้าครั้งนี้ผมเอง
อืม
ไม่
เดี๋ยวนี้เราดูเจ้าเราดูเป็นเจ้าวางแผน
เออดูเชี่ยวชาญนะ
เออโดยปกติเธอทำไม่ได้นะ
ใช่
ก็ปกติก็ต้องมีคนจัดการหมดไง
ใช่ก็จริงๆคิดว่าไม่มีแล้วแหละ
ใช่
เออ
ไม่
หมายถึงว่าจริงๆคิดว่าเขาก็คงว่าเออ สไตล์เขาอ่ะก็คงคิดว่าเออเราก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ไว้เจอกันค่อยไปกินอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่ะไม่งั้นสไตล์เขาเป็นยังไงก่อนที่เราคิดไว้ก่อนที่ภาพมันจะเกิด
ตอนแรกไง
ก็คงเป็น feel ปล่อยเบอร์แบบว่ามึนๆอ่ะ Happy Birthday นะพี่อะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่า
<laughs>
ทักมาแบบ คืนนั้นเลยทักมาแล้วก็บอกว่าไปกินข้าวไหมเดี๋ยวผมส่งโลร้านให้ใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยเออนี่ก็
อื ม
โอเคโอเคส่งมาแล้วกัน
ใช่คือต้องเท้าความก่อนว่าผมไม่เคยทำอะไรอย่างนี้อันนี้คือครั้งแรก
อืม
ซึ่งการทำก็จะซื่อๆนิดนึง
เออ
อืม
ผม search TikTok ครับ
อ๋อ
ว่า
search หา search หา
ต๊อกต๊อกนะเล็บในต๊อกต๊อก
ใช่ 10 ร้านอาหารติดแกรม
อ่าจริงเหรอ
หรอ
ขึ้นอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่คือเราเผื่อถ่ายรูปด้วย
อ่า
แล้วเราก็รู้สึกว่าเออทำไงดีอะไรเงี้ยเราก็เลยพึ่ง TikTok ครับใช่แล้วก็เลื่อนแล้วก็กด
อืม
save ไว้แล้วก็ดูดูดูรู้สึกว่าเออเราสองคนเคยคุยว่าอยากจะไปกินเนื้อด้วยกันอะไรเงี้ยก็เลยเอาเลือกร้านนี้ซึ่งตอนแรกอ่ะเออผมบอกพี่โก้ผู้จัดการว่า
อืม
ผมเลือกไม่ได้อะไรเงี้ยพี่โก้บอกตรงๆไปเลยว่าเลือกไม่ได้อะไรเงี้ยแบบให้พี่หาร้านให้หน่อยอะไรเงี้ย
เออ
อืม
ซึ่งผมรู้สึก
คือซื้อเหมือนกัน
ใช่แต่ผมรู้สึกว่าโอเคไม่ได้ละอะไรเงี้ยก็แบบต้องหาให้หน่อยอะไรเงี้ยใช่ก็รู้สึกว่าเราก็เลื่อนหาตอนนั้นเลยแล้วก็เจอร้านแล้วก็จองร้านทำเองใช่
อืม อืม
ใช่อันนี้คือเปิดโลกสุด
อืม อ่า
เซอร์ไพรส์ไหมคะที่เขาทำได้เพราะโดยปกติพี่เอสเป็นคนทำ
ก็เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เพราะว่า ตอนแรกคือส่งโลร้านมาตอนมา5 โมงอ่ะ
ๆใช่
คือคิดว่า ลืมไปแล้วเปล่า
หรือ cancel เหรอ
เออลืมไปแล้วเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย
ส่งมาตลอด
แต่พอเขาส่งมาว่าอุ๊ยว่างพอดีเลย
ว่างพอดีไม่ได้แต่ชุดจะพร้อมแล้ว
ว่างพอดีเลยเงี้ยวันเกิดอะเราว่างพอดีเลย
ชุดมาแล้ว
เอ
อ่า
ไม่ได้นัดใครไว้เลย
โอ้ย
ว่างพอดีเลย
ไม่มีเพื่อนเลยเหรอพี่เอสถามจริงๆว่างพอดีเลยไม่ได้นัดใครหรอกเออ
มี มีแต่ว่าตอนแรกคิดว่าอยากพักผ่อนนอนอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช้เวลากับครอบครัว
แต่ว่าคือ
ไม่งั้นพี่ถามพี่เอสก่อนว่าแสดงว่าทั้งวันนั้นคือเรา
ตั้งแต่ 5 โมงคือรอตลอดเลย
standby รอเขา
อะไรนะไม่เราก็ใช้เราก็ทำอะไรของเราไป
ไม่เราพูดไปเลยเราพูดความจริงไปเรา
ฮะ
เออ
พูดความจริงไป
อยู่บ้านแล้วก็เล่นกับหมา
อ๋อได้กับหมา
อะไรอย่างเงี้ยเออ
แต่ในใจคือ standby รอเขาเมื่อไหร่เขาจะโทรมาหรือไลน์มา
ไม่เราก็ไม่ได้เป็นคน อะไรขนาดนั้น
แต่คิดตลอดว่าเขาลืมแล้วปะวะเขาลืมเราอย่างเงี้ยเหรอ
เออ กังวลไหมกังวลไหมมีการอยากไปทักไหมกดไลค์หนึ่งรูปแล้วเขาจะได้รู้
ไม่เราไม่ได้กดดันเขาไงแล้วก็เอออ่ะถ้าไม่ลืมก็ทักมา
อ่า
ถ้า
อ่ะไม่งั้นตอนเขาทักมา5 โมงเราออกกี่โมง5:15
ไม่เราออกแบบทุ่มครึ่ง
ทุ่มครึ่ง
ใช่ทุ่มครึ่งสองทุ่ม
แล้วก็ไว้เชิงเหรอเราไว้เชิงหรือว่าอะไร
อะไรนะครับ
เราไว้เชิงเหรอ
ก็ต้องมีเชิญกันบ้าง
เออ
อ่า
อ่ะแล้วพอไปถึงร้านแล้วเป็นยังไงบ้าง
แต่เอาจริงๆว่าภาพที่ร้านคือแบบเดินเข้าไปปุ๊บ เลือกร้านดีเหมือนกันนะเนี่ย
เอ้ยโอ้
ไม่แล้วเลือกแล้วไปเลือกโต๊ะแบบในสุดเลยนะ
อ่ะหนึ่งคะแนนแล้วอ่ะ
ใช
เออ
แบบต้องแบบมีคนพาเดินเข้าไปปุ๊บแล้วเป็น
่
feel แบบว่า
ลึกลับเหรอ
เป็นโต๊ะกลมแล้วก็เป็น feel แบบฝั่งหนึ่งเป็นโซฟาฝั่งหนึ่งเป็นเก้าอี้เขาก็นั่งฝั่งเก้าอี้แล้วก็อ่ะจิบ
เออ
sparkling รอ
เออ
นู่นนั่นอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นแบบ feel แบบเดินเข้าไปคือไม่มีใครเลยก็เป็นพนักงานแล้วก็เป็น feel แบบม่านเป็นแบบเส้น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 อะไรอย่างเงี้ยก็
อ๋อ ส่วนตัวส่วนตัว
ใช
อืม
เอ่อ
เหมือนในหนังเลย
กี่คะแนนกี่คะแนนให้กี่คะแนนเนี่ย
เออ
อะไรนะครับ
เลือกสถานที่บรรยากาศตอนนี้ให้กี่คะแนนแล้ว
ให้เต็มเลย
ว้าย
อืม
โอ
อ้าว
อ่ะพอเห็นของขวัญรู้สึกไงมันใกล้จบแล้วของขวัญของขวัญ
กล่องแดงกล่องนั้น
เอาจริงๆไม่คิดว่าเขาจะซื้อให้เลยเพราะว่าเออมันก็แบบแพงเนาะแล้วก็คือเราก็สงสัยอยู่ว่าเออเขาจะให้อะไรเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้คิดว่าแบบน้องจะซื้ออันนี้ให้อืม
เออ เออแล้วทำไมน้องจำได้ว่าเขาอยากได้
ช่วง run เอ้ยช่วงซ้อมคอนเสิร์ตครับที่ซ้อมรวมกับทุกคนนี่แหละก็
พี่นัทอ่ะ
PS เขาเปิดโทรศัพท์แล้วก็ เขาบอกเออจะซื้อนาฬิกาอะไรอย่างเงี้ยช่วยเลือกหน่อยระหว่างรุ่นนี้รุ่นนี้รุ่นนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ผมก็ดูดู แล้วก็ผมก็บอกว่า คือผมรู้สึกว่ารุ่นเนี้ยผมอยากซื้อให้เพราะเหมาะกับเขาอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเห็น outfit ที่เขาแต่งอ่ะ
อืม
มัน fit in กับอันนี้
อืม
เออ
เราเลยโอเคพี่แต่ว่าอันนี้ไม่ค่อยสวยนะเราดึงเชื้อมาก่อนว่าไม่สวยจะได้เขาไม่ต้องซื้อ
อ๋อเพราะเราจะเออ
อืม
แล้วเราก็โอเคเราก็เก็บไว้แล้วก็เราก็ไปตามหาแล้วก็ซื้อให้เขาวันนั้นแหละใช่
ทำไมเป็นนาฬิกา
เพราะว่าอ่ะต้องพูดก่อน
ได้มีเวลาให้กันไง
ได้ยินประโยคเขาปะ
อะไรนะ
ได้มีเวลาให้กันไง
อ๋ออันนี้เก่าแล้ว
ว้าย
คาดหวังมา คาดหวังมา
กำหมัดแล้วนะกำหมัดแล้วนะ
อ่ะ
ไม่ไม่ไม่มีอะไรก็
ขออะไรใหม่ๆหน่อย
คือสิ่งที่เขาพูดมาทั้งหมดของขวัญที่เขาอยากได้ไม่ใช่ของขวัญที่เขาอยากได้ทุกอย่างที่เขาอยากได้ตอนนั้นอะ
อืม
อืม
มันแพงหมดเลย
ใช
อันนี้ก็แพงอยู่นะ
่
เฮ้ยใช่ไงแต่ว่ารู้สึกว่าสิ่งสิ่งหนึ่งที่จะเปลี่ยนเขาเรียกอะไรเขามีรายการหนึ่งที่เขาจะใส่ตลอดอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแล้วเขาบอกว่าอยากเปลี่ยนนาฬิกามานานแล้ว
อืม อืม
รู้สึกว่าโอเคถ้าราคาประมาณเนี้ยเราซื้อนาฬิกาให้เขาเลยดีกว่า
อืม
ใช่ก็เลยแบบเป็นนาฬิกาเรือนนั่นแหละ
ใช่ ไม่เพราะว่าเราแบบเราซื้อนาฬิกาหัวเรือนแรกนานมาแล้วตั้งแต่แบบ18 19อะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนรู้สึกว่าโอเคเราก็ทำงานมานานแล้วเดี๋ยววันเกิดอ่ะเราซื้ออะไรเป็นชิ้นเป็นอันให้ตัวเองดีกว่าแล้วก็แบบให้เขาช่วยเลือกเพราะว่าเขาก็ชอบนาฬิกาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนมันก็จะมีนาฬิกาที่แบบผมก็ส่งไปแบบเอ้ยอันไหนดีอันไหนดีเดี๋ยวพี่จะซื้อวันเกิดอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเหมือนมันก็จะมีอันนึงถามว่าสวยไหมเขาบอกไม่สวยไม่สวยก็
อืม
งงว่าทำไมไม่สวยวะเขาว่าสวยนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ ไม่มีเอะใจเลย
อ้าว แล้วทำไมเราบอกว่า จะซื้ออันนี้ล่ะพอเขาบอกไม่สวยเราก็เชื่อเขาอย่างเงี้ยเหรอ
อ่ะเราก็เชื่อไงหมายถึงว่าก็เป็นคนชอบนาฬิกาเหมือนกันแล้วเป็นคน taste เดียวกันจริงๆก็ลังเลเพราะว่าเราก็อยากได้อีกรุ่นหนึ่งมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อืม
เอ้ยแต่อันนี้มันเข้ากับเราแบบเข้ากับ budget เข้ากับสไตล์เข้ากับทุกอย่างเลยอะไรเงี้ยก็โอเค อันนี้ก็ได้อะไรเงี้ยแล้วพอเอาไปให้เขาดูอ้าวไม่สวยเฉย
เออ
โอเค
แต่จริงมันเป็นแผน
เออแต่เป็นแผน
อืม
ก็เลยตกใจไงว่าอุ้ยอ๋อเลยถามตั้งแต่ตอนให้เลยว่าเห็นแล้วรู้เลยว่าแบบตั้งใจหลอก
เอออยู่ดีก็เชื่อเขาเนอะ
โดยปกติไม่เห็นจะเชื่อคนง่ายเลย
ปกติเราก็ไม่ไม่รู้
เอาเราเป็นคนเชื่อคนง่ายดูไม่ออกเหรอเขาผมคนเชื่อคนง่าย
ปกติเราไม่ได้ขนาดนั้นค่ะ มันก็เลยทำมาเป็นที่ขอบคุณของที่พี่เอสแคร์ของเขาที่บอกว่าอยากจะอะไรนะอยากจะเป่าเค้กกับเธอ
<laughs>
อ๋อทุกทุกทุกปี
ทุกปีเอาจริงๆมันเป็นคำอธิษฐานที่พูดอธิษฐานตอนนั้นเหมือนกันเพราะว่ากลุ่มที่เราไปฉลองวันเกิดด้วยกันอ่ะก็เป็นกลุ่มแบบกลุ่มที่เราสนิทไงเรารู้สึกว่าโอเคถ้าแบบมันก็คงจะดีถ้าเราได้มา
อ่า
ถ้าต่างคนต่างยุ่งอ่ะ
อืม
at least หนึ่งครั้งต่อปีที่เป็นวันเกิดเราได้มารวมตัวกันได้มาแบบพูดคุยกันฉลองวันเกิดด้วยกันอะไรเงี้ยมันก็คงจะดีไปตลอดอะไรเงี้ยอืม
อืมอ่ะสุดท้ายเราอวยพรพี่เขายังไงบ้าง
ก็อวยพร ก็จริงๆพิมพ์ไปแล้วแหละก็รู้สึกว่าอยากให้ทุกทุกอย่างที่ผ่านมาเนี่ย แบบเรื่องที่เครียดให้ผ่านไปเลยอะไรเงี้ยไม่อยากให้กลับมาคิดใหม่แล้วก็
อืม
เชื่อว่าตอนนี้แข็งแรงขึ้นมาก แข็งแรงขึ้นเยอะแล้วแล้วก็รู้สึกว่าไม่อยากให้อะไรมาทำร้ายพี่ได้เลยอะไรเงี้ยใช่ ไม่ว่าเพราะว่า คงจะไม่มีเรื่องอะไรหนักหนาสาหัสไปกว่าที่เราเคยเจอมาก่อน
เออ
ก็จริงก็จริงก็จริง
แล้วไม่อยากให้มันมาอีกแล้วและอยากจะให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตลอดไปอะไรเงี้ย
อืม
อ่ะพี่เอสขอบคุณอะไรน้องไหมคะที่มีน้องอยู่ข้างๆวันเกิดปีนี้และปีต่อๆไป
ต้องพูดตรงนี้เลยเหรอครับ
พี่อยากฟัง
อืม
<laughs>
พี่เป็นซาแซง
ไม่เราก็ขอบคุณกันตลอดอยู่แล้วเนี่ยเราผมกินข้าวกันอะผมก็พูดว่าเออเรามาไกลกันเหมือนกันเนาะหมายถึงว่าแบบ
อืม
วันนี้เรามานั่งกินข้าวกันแล้วเรามองไปถึงวันที่เรากินข้าวด้วยกันแรกๆอะ เราแบบเติบโตด้วยกันมาเยอะมากเราผ่านอะไรกันมาเยอะมากจนเหมือนแบบ เออเราผ่าน อะไรด้วยกันมาเยอะมากจนเหมือนแบบเอ้ยเราไม่คิดว่าเราจะมีวันนี้ที่เรามานั่งกินข้าวกันชิลๆแล้วซีรีส์เรา จบแล้วแล้วมีคนชอบแล้วเรามีงานด้วยกันเราแบบได้ทำอะไรที่เราเคยพูดว่าเราอยากทำด้วยกันแล้วทุกวันเนี้ยวันเนี้ยเราได้ทำด้วยกันแล้วอะไรเงี้ยก็เหมือนแบบมันก็ดีใจที่เรามีวันนี้แล้วก็ขอบคุณที่เราผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะมาก แบบจับไม่ปล่อยจับมือไม่ปล่อยแบบแข็งแข็งแกร่งมากขึ้นหรือว่าแบบ ขอบคุณที่เป็นตัวเองมาตลอดอะไรเงี้ยก็แบบ อืม ก็ขอบคุณที่อะไรที่เข้ามามันไม่ทำอะไรให้อะไรเปลี่ยนไปเลยอะไรเงี้ยก็จริงๆถ้าพูดไปเดี๋ยวมันจะซึ้งเกินเพราะว่าเรื่องราวมันเยอะแยะมากมายเราขอบคุณกันหลังบ้านตลอดเราคุยกันตลอดอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าให้เราพูดตรงนี้มันก็คงแบบ ก็เอาเป็นว่าขอบคุณดีกว่าอะไรเงี้ยใช่เพราะว่าก็ดีใจที่มีกันและกันแล้วเพราะเราก็บอกกันตลอดอะไรเงี้ย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เอาจบด้วยซึ้งๆ